สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Race Ocean Season สอง นะครับ เพราะธุรกิจคือการแข่งขันนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ แม็กเตชิตเลิศเนกวัฒนานะครับ และเช่นเคยครับ เราอยู่กับพี่เจิ้นครับ คุณโสรัตน์มหานพกุลครับ สวัสดีครับพี่เจิ้นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค ก็ฟ้าหลังฝนละช่วงนี้นะครับ เรียกได้ว่า Covid เนี่ยอาจจะพ้นช่วงที่เราตื่นตระหนกมาบ้าง ต่อให้เป็นช่วงที่เฟสสอง แต่ว่าหลายคนเริ่มมีการปรับตัวให้เห็น
ครับผม ครับ
นะครับผมธุรกิจบางอย่างล้มหายตายจากกันไปก็จริง แต่ว่าก็จะมีผู้กล้าชุดใหม่นะครับหาญกล้าเข้ามาทำธุรกิจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
นี้ที่ผมกำลังจะชวนพี่เติ้ลคุยในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจเหมือนกัน เพราะเข้าใจว่าผู้ฟังหลายท่านเนี่ยอยากจะตั้งตัวใหม่ อยากจะหาเส้นทางใหม่ๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าทางเดิมเริ่มไม่มั่นคงใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้การจะทำธุรกิจใหม่เนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างฮะ
พูดตามจริงเลยนะครับ
อ่า
แบบว่ารายการเราจะไม่มาสร้างฝันให้ผู้ฟัง จะทำธุรกิจครับ ต้องมีเงินก่อนเลย เรื่องแรก
เอาเพราะผมไม่มีเงินไงพี่ ผมก็เลยต้องทำธุรกิจเพื่อหาเงินไงสมมติว่าเราหลายคนบอกว่าเงินไม่ใช่ปัญหาพี่
ไม่จริงครับ
เฮ้ย
การทำธุรกิจยังไงก็ต้องมีเงิน แต่ไม่ใช่หมายความว่ามีเงินจะต้องเยอะ
เงินคนอื่นได้ไหม
เงินคนอื่น มันเป็นเรื่องโกหกครับ การกู้แบงก์
เฮ้ย
การกู้แบงก์มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรือวาดฝันอย่างที่พวกคุณคิดกันไว้
อื
ยกตัวอย่างอย่างเช่น
ม
เราเคยดูหนังแหละ
ครับ
วัยรุ่นพันล้านเถ้าแก่น้อย ไปกู้
อันนั้นนี่เขาเดินสายกู้ตามแบงค์นะฮะ
ใช่ ไม่ผ่าน
เดิน
เรื่อง เรื่องจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เมื่อก่อนพี่เองก็กู้ไม่ผ่าน
อืม
แบงค์ไม่ให้ธุรกิจที่เขียนบนกระดาษหรอกครับ
อื
แบงค์เชื่อรายได้ที่เข้าจาก
ม
statement จริงๆ
ก็คือต้องอย่างน้อยๆคุณต้องทำไหมเราเห็นก่อน
ใช่
ว่ามัน work จริงๆนะ
ใช่ เพราะงั้นก่อน ก่อนที่คุณจะได้เงินเข้ามาเนี่ย ก่อนที่คุณจะลงทุนยังไงคุณต้องมีเงินก่อน เงินจะมากจะน้อยเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ
ครับ
แต่ความเป็นจริงเลย คุณต้องมีเงินก่อน นี่คือเรื่องจริง นั่นคือสาเหตุที่ทำไมบางครั้ง อ่ะ ผมก็เป็นคนที่ฟังโค้ชหนุ่ม
อ่า อาจารย์ผม
การ
อาจารย์ผมอย่าว่า
อ่าใช่ การ การออมเงิน การเก็บเงินเป็นเรื่องที่สำคัญครับถ้าน้องแม็กหรือใครก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังอยากจะทำธุรกิจอย่างแรกเลย
ครับ
ต้องเก็บเงิน
อืม
พอมีเงินแล้วเนี่ย เราต้องมาคำนวณว่า ธุรกิจที่เรากำลังจะทำเนี่ยต้องใช้งบประมาณหรือทุนเท่าไหร่
อืม
เรื่องการเงิน เป็นเรื่องสำคัญครับ passion อย่างเดียวทำธุรกิจไม่ได้
ชอบอย่างเดียวใจไปละคิดไปก่อนเขียนกระดานนี่โอ้โหโครงการละพันล้าน ยาก
มันไม่ง่ายอย่างที่เราวาดบนกระดาษครับ
โอ้ โอเคแล้วสมมุตินะครับว่าผมเนี่ยวางแผนไว้แล้วผมเคยได้ยินหลายๆท่านพูดไว้ซึ่งซึ่งก็น่าจะถูกน่าจะนะฮะเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยความคิดก็สำคัญที่สุดนะครับแต่จนเงินไม่เท่าจนความคิดแต่ยังไงก็ต้องมีเงินตั้งต้นถูกไหม
ถูกครับ จริง ถูกต้องครับ
ทีนี้ถ้าเรามีเงินละความเสี่ยงต่อมาจากการที่เราลุกขึ้นไปทำสิ่งที่เราคิดไว้เนี่ย
ครับ
คือ เจ้าตลาด
อ่าก็คือธุรกิจรายใหญ่แล้วกัน
อ่าขอพูดตรงๆเลยว่าเจ้าตลาด ใช่สมมุติอยากทำเบียร์ขายอย่างเงี้ยแล้วผมไปเจอเบียร์ยี่ห้อสัตว์ป่ากับสัตว์ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยผมจะไปสู้เขายังไงเขาขายทั่วประเทศ
พอ ครับ อืม ใช่ครับ
อ่า
ถ้าพวกที่ปรึกษาโครงการรัฐต่างๆก็จะต้องบอกว่าสร้างความแตกต่าง
โอ้โห
branding นานถูกไหมครับเขาก็ต้องบอกอย่างนี้
เออเขาก็ต้องยิงตรงนี้มาอ่าแล้วทำไงผมจะทำเบียร์เบียร์กล่องกระดาษอ่ะสมมติ <laughs> ไม่มีไม่มีกระดาษสมมตินะ
อ่า ซึ่งซึ่งจะบอกว่าบางอย่างมันก็คือแค่คำแนะนำอะครับมันทำจริงไม่ได้ต้องต้องพูดกันตามความเป็นจริงอย่างที่เขาบอกต้องยอมรับว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กนั่นคือเรื่องจริง
อืม อืม ครับ
เขาก็จะแนะนำต่อว่าเราต้องเป็นปลาเร็วเพราะปลาใหญ่
ไม่ทัน
ไม่ทันปลาใหญ่แพ้ปลาเร็ว
อืม ก็คือถ้าถ้าตีความเป็นภาษาที่ผมเข้าใจง่ายๆก็คือเจ้าใหญ่อาจจะไม่ได้มีอินโนเวชันเหมือนเจ้าเล็กที่คิดปุ๊บทำปั๊บได้เลยเราไวกว่าเราเริ่มไวกว่าได้เลยถูกไหมครับใน
เรียกว่าคล่องตัวกว่า
คล่องตัวกว่าอืม
แต่ว่ามันไม่ใช่เดี๋ยวนี้แล้วครับเพราะเดี๋ยวนี้ปลาใหญ่ก็เร็วเหมือนกัน
วันนี้พี่มาทำลายความฝันคน <laughs> ไม่มีเงินก็ได้เอ้ยต้องมี
ใช่เหมือนวันวันนี้เราจะมาทุบ ต้องมีครับเราพูดถึงความเป็นจริงเลย
เออแล้วก็ เออ
เร็วอย่างเดียวก็ไม่พอ
เป็นปลาเล็กที่เร็วคล่องตัวเฮ้ยปลาใหญ่ก็เร็ว
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำพูดของผู้บริหารของ ซี พี โอ ท่านหนึ่งเคยกล่าวผมไว้ว่า ยุคนี้เป็นยุคของปลาฉลาดเท่านั้น
อืม
แล้วทำยังไงล่ะที่เราจะฉลาด สร้างแบรนด์จริงหรอ
ตอนนี้ไซส์ไม่ matter ละ
ถูกต้อง
อืม
ความฉลาดคืออะไรในการทำธุรกิจอะไรที่เขาเรียกว่าฉลาดนะครับแล้ววันนี้เราจะมาลองอธิบายกันดูว่าถ้าเราเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ย เราจะขึ้นไปชกกับเขาอะรายใหญ่ เราทำอะไรได้บ้าง
อืม
นะครับ อย่างแรกเลยนะครับต้องมาบอกก่อนว่าถ้าเรามาเปรียบเทียบลองดู เอส เอ็ม อี เนี่ย มีหลายเจ้ามากเลยแม้อาจจะมองว่าเฮ้ย
อืม
หลายๆเจ้าไหนไหนบอกว่า คุณต้องมีเงินมีเงินเอ๊ะมีเงินผมเห็นบางเจ้าเนี่ยเป็น่เด็กบางคน
ใช
after you เนี่ยรวยเป็นพันล้าน
บางคนอายุยังไม่ถึงสามสิบเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วนะฮะ
ใช่ อ่ะเถ้าแก่น้อยไม่เห็นมีเงิน
ผมก็คิดว่าเอส
รวยเป็นพันล้าน
เอ็มอีนะโดยนิยามของคำว่า เอส เอ็ม อี ก็คือธุรกิจขนาดเล็กและกลางถูกไหมครับ
ใช่ ถูกต้องโทฟูซัง
มันก็ไม่น่าจะต้องใช้เงินเยอะนี่ครับ
ไม่จริงครับ
อ่ะผม
ส่วนใหญ่ต้องบอกก่อนต้องเกริ่นก่อนอย่างนี้ครับยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็น After You นะ
อืม
After You ไม่ใช่ธุรกิจแรกของเขา แล้วก็อย่าง After You เนี่ยก็เป็นทายาทบริษัทปลาทูน่าอันดับโลกเรียกอย่างนี้ดีกว่าอันดับโลกเลยไปเสิร์ชดูแล้วกันครับบริษัทประเทศไทยทูน่าอันดับโลก
ไม่เอาอ่ะผมสู้เดี๋ยวก่อนอ่า โตฟูซัง
โทฟูซังก็ไม่ใช่
เนี่ยผมไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้มาก่อน
ก็ไม่ใช่ธุรกิจแรกครับ แล้วก็มี วี ซี เข้ามานั่นก็เป็นจุดหนึ่งของการเติบโตที่เร็วสังเกตครับยังไงก็ต้องมีทุน
อ๋อ
ทุนยังไงก็เป็นเรื่องสำคัญแต่อย่างที่บอกคือ
อืม
จุดเริ่มคุณก็ต้องมีเงินทุนของคุณ
ครับ
แต่พอคุณจะขยายอย่างที่บอกคุณไม่จำเป็นต้องมีเยอะแต่ยังไงก็ต้องมี
อืมอืม
นะครับนี่คือยกตัวอย่างเคส
ถ้า ครับ
ว่ายังไงก็ต้องมีเงินเป็นการเริ่มต้นแหละนะครับลองผิดลองถูกไม่มีใครเอาเงินมาให้คุณลองผิดลองถูกอยู่แล้วถูกไหมครับอย่างโทฟูซังเขาพิสูจน์แล้วว่าของมันขายได้
อืม อืม
มันเลยการเป็นว่ามีเอาเงินจากคนอื่นมาต่อยอด ถึงโตได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกมันไม่ใช่ธุรกิจแรกเขาเคยขายบ๊วยมาก่อน
อืม
นะ
อ๋ออ้าวแล้วถ้าเกิดว่าจะพูดอย่างนี้เนี่ย เอส เอ็ม อี ที่มีตัวอย่างให้ดูเกลื่อนท้องตลาดเลยเนี่ย
ครับ
เขา S อย่างที่เราเข้าใจหรือเปล่าฮะ อย่างธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางที่เราพูดกันเนี่ย
ถ้าตามกระทรวงพาณิชย์กล่าวไว้ก็คือ รายได้ไม่เกินสามสิบล้านหรือคนไม่เกิน พี่ไม่แน่ใจสองร้อยคน
หลักร้อยองค์กรขนาดเล็ก
อ่า ถือว่าเป็นองค์กรขนาดก็เราสามารถเลี่ยงและใช้ได้อันใดอันหนึ่ง พอเข้าใจ
อ๋อไม่ต้องมีทั้งสองข้อก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ในในแล้วแต่ว่าแต่ละกลุ่มจะเรียกจัดยังไงแต่ส่วนใหญ่สมมุติว่าถ้ารายได้เกินสามสิบล้านขึ้นไปก็จะโดนภาษี
อืม
เรท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วก็คือใช้ส่วนลดหย่อนภาษีเรท
ครับ
เอส เอ็ม อี ไม่ได้ซึ่งไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเราอาจจะเข้าใจอย่างโทฟูซังเป็น เอส เอ็ม อี Diamond Grain เป็น เอส เอ็ม อี
ครับ
นะครับหรือ เจ้าสัวเป็น เอส เอ็ม อีเอ่ย
อ่าผลิตเนื้อหมูแปรรูปอ่า
ซึ่งพวกนี้หลักร้อยล้านทั้งหมดเลย ถามว่าร้อยล้านกับสมมุติคุณเข้าไปอะครับเข้าไปเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ย
เออมันก็ผิดเกณฑ์สิครับ
ก็ ละไว้ที่เข้าใจ แต่ว่าสมมุตินะครับ
รายการตอนนี้ปล่อยได้ใช่ไหม
ครับก็สมมุติสมมุติที่เข้าใจแล้วกันว่าเราเป็น
<laughs> เออ
เอส เอ็ม อี เข้าไปเนี่ย
อืมครับ
เราอย่าเพิ่งตั้งตัวไปแข่งกับระดับ
เอส เอ็ม อี เหมือนกัน
ไม่ระดับระดับสูงเลยระดับปลาใหญ่เพราะว่าแค่ปลาเล็กที่เรามองว่าเขาเล็กอ่ะเขาไม่เล็กนะ
นั้น อ่า เออ อืมผมไม่เล็กนะครับ
และเขาคล่องด้วย
อืม
เขาคล่อง ไม่น้อยไปกว่าคุณถูกไหมสมมุติว่า
อืม
และบริษัท เอส เอ็ม อี ระดับร้อยล้านเนี่ย
ครับ
ที่เราคิดว่าเขาเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาก็ยังคล่องตัวอยู่
อืม
ถูกไหมครับ ซึ่งเขาก็เป็นคู่แข่งของคุณแล้ว คุณไม่ต้องไปมองถึง บริษัทรายใหญ่ที่แบบ ซี พี เข้ามาทำแบบคุณหรอก ถูกไหม
อืม
ยกตัวอย่างสมมุติคุณจะทำไส้กรอก
ครับ
คุณไม่ต้องรอ ซี พี เบทาโกมาทำไส้กรอกแม่ไก่ปีหนึ่งหกเจ็ดร้อยล้านก็ทำกับแทนคุณได้แล้ว ช่องทางจำหน่ายเขามีเป็นกี่พัน กี่พันจุดใช่
อ๋อสาขาจุดอืม
ถูกไหมครับ นั่นเขาก็เป็น
ครับ
เอส เอ็ม อี
งั้นแปลว่าถ้าเราอยากจะเริ่มในฐานะ ของตลาดเกิดใหม่หรือว่าตลาดขนาดเล็กขนาดกลางที่ว่าเนี่ย
ครับ
เราคง กักสเกลตัวเองไม่ได้แล้วว่าเราแข่งกันกับเจ้าเล็กเหมือนกัน
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเขาเลยบอกไงว่า
อื ม
size not matter แล้วแหละจริงๆ
อืม
size มันไม่ matter มันอยู่ที่
ครับ
ความคมของผู้นำว่าจะพาเราเนี่ยไปถึงจุดที่เขาอยู่ได้เมื่อไหร่มากกว่า เพราะว่าที่เขา เคลมว่าตัวเองเป็น เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาก็อยากจะใหญ่ขึ้นไปกว่านี้อยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเริ่มทำธุรกิจเนี่ยอย่างที่บอกเลยหนึ่งเราก็ต้องมีทุน ให้มากเพียงพอกับการรันธุรกิจนะครับสอง
อืม
เราต้องหาจุดเด่นของเขา นะครับ คือเราต้องพยายามเข้าใจ ว่าธุรกิจที่เราทำมีคู่แข่งอะไรนะครับ
อืม
ข้อด้อยของเขาคืออะไร สิ่งที่ลูกค้าต้องการคืออะไร นะครับ แล้วเราปรับปรุงได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
นั่นคือจุดที่เราจะไปเล่นได้ นั่นคือเรียกว่าความแตกต่างที่ หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าอันนั้นคือการแตกต่างนะครับ พอพอเข้าใจใช่ไหมครับ
โอ้นึกออกเลยครับโอ้เพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องนี้ก็ไม่ใช่การพูดเพื่อที่จะดับฝันคนที่อยากจะเริ่มทำธุรกิจใหม่แต่กำลังจะบอกว่าต่อให้ในลีกเดียวกันที่คุณมองว่าเล็กว่ากลางแล้วเขาไม่เล็กเนี่ย
คือ ใช่
หรือแม้กระทั่งเจ้าใหญ่เองที่ไม่ได้ถูกเข้าข่ายว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยท้ายที่สุดแล้วก็แข่งอยู่ใน ทะเลเดียวกัน
ถูกต้อง
ในสนามเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้คุณเล็กกว่าก็จริงนั่นไม่สำคัญแล้วในปัจจุบัน
ถูกต้องครับ ใช่หรืออย่างที่หลายๆคนที่ปรึกษาโค้ชต่างๆบอกว่าไปหา
อืม
Blue Ocean เราอย่างที่เราบอกรายการเราบอกเลยก็คือไม่มีหรอก Blue Ocean นะครับ ไม่ว่าจะตำราไหนมาด่ากับผมก็ได้ แต่ยังไงก็คือความเป็นจริงก็คือมันไม่มีหรอก Blue Ocean
อืม
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่รายใหญ่เห็น
อืม
เขาก็พร้อมจะสาดกระสุนนั้นลงไป มันก็จะกลายเป็นเลือด ทะเลเลือดทันที ถูกไหมครับ เราเราเห็นเราเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นกับทุกๆวงการอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือ เราแข่งกับใครเนี่ยไม่เท่ากับแข่งกับตัวเอง
อืมครับ
นะครับ เวลาสมมุติเราเรามีทุนแล้วก้อนหนึ่งเราเข้าใจในธุรกิจของเรา เรารู้ว่าเราขายใคร
อืม
นะครับ จุดแรกเลยสมมุติเราเริ่มเนี่ยอย่าเพิ่งไปแข่งกับใคร
อืม
แข่งกับตัวเองก่อน
แข่งกับตัวเองขอเป็นรูปธรรมกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ สมมติว่าเราควรจะตั้งเป้าหมายเป็นไร ส่วนแบ่งการตลาดที่เพิ่มขึ้น ยอดขาย ความสามารถในการเลี้ยงตัว กำลังผลิต เรา
คือ
มองอะไรเป็นหลักดี
เราต้องอย่างที่เราพอเราทำธุรกิจใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องดูว่าธุรกิจเนี่ย สมมุติเราจะเปิดร้านอาหารแล้วกันเนอะ
อืม
เราต้องรู้แล้ว fixed cost อันนี้คือการแข่งตัวเองเนอะ
ครับ
fixed cost ของเราสมมุติเดือนหนึ่งหนึ่งแสนบาท
ครับ
แสนบาทนี่คืออะไรเราเราต้องจ่ายละแสนหนึ่งหมายความว่าทำยังไงก็ได้เป้าหมายแรกของเราอะขายยังไงก็ได้ให้ได้แสนหนึ่ง
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
อย่าเพิ่งมองถึงกำไรให้รันได้ก่อนแสนหนึ่งทำยังไงก็ได้ให้ได้แสนหนึ่งเพื่อกลบค่าใช้จ่ายทั้งหมดและไม่ขาดทุน
ครับ
ถูกไหมแสนหนึ่งเราก็ต้องมาหารดูว่าหนึ่งแสนบาทเท่ากับกี่บาทต่อวัน
อืม
สมมุติหารสามสิบก็เป็นเท่าไหร่ครับ
สัก สามพัน กว่าบาท
สมมุติสามพันสามพันห้า
สามพันห้าสามพันห้า อืม
สามพันห้าต้องขายได้กี่โต๊ะสมมุติเรามีสิบโต๊ะ
อันนี้ในกรณีร้านอาหารนะครับ
ครับ
อืม
ก็โต๊ะละสามร้อยห้าสิบบาท
อืม
เราก็จะมาดีเทลลงมาว่าทำยังไงให้ขายได้สามร้อยห้าสิบบาท
อืม
นะครับพวกนี้เราก็ต้องมาทำว่านั่นคือการแข่งกับตัวเองก็คือทำให้ไปถึงจุดนั้นจนธุรกิจเริ่มเดินได้
อืม
ถูกไหมครับแล้วค่อยไปมองถึงเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งในตลาด
อืม
อย่างแรกเลยครับอย่างที่บอก เอส เอ็ม อี หลายคนเข้ามาจะเริ่มจะวิ่งเลย
มองไกลมองไกล
ทั้งๆที่ตัวเองอะยังคลานไม่ได้ด้วยซ้ำการแข่งกับตัวเองเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนกับการที่เราเริ่มคลานไม่ยังไม่ยืนนะครับเริ่มคลานเพื่ออะไรเพื่อให้เราเข้าใจว่าฉันมีจุดแข็งตรงนี้นะฉันมีจุดอ่อนตรงนี้นะลูกค้าต้องการตรงนี้นะเสร็จแล้วพอเราเริ่มคลานได้เราจะเริ่มมองว่านี่คือคู่แข่งนี่คือคู่แข่งของเรา
ครับ อืม
การที่เราทำธุรกิจบนกระดาษอย่างเดียวเนี่ยเราจะไม่มีทางเห็นภาพตรงนี้เด็ดขาดนะครับที่อาจารย์ต่างประเทศหลายๆคนนะเวลาเราไปเรียนต่างประเทศเนาะให้ทำธุรกิจส่วนใหญ่พอเขาให้ลงกระดาษแล้วปุ๊บเขาจะให้นักศึกษาไปลองทำจริงๆเพราะว่ามันต้องการทำธุรกิจมันต้องเข้าใจไปถึงองค์ประกอบหลายๆอย่างจริงๆคืออย่างอย่างอย่างที่บอกคือมันต้องแข่งกับตัวเองก่อน
อืม บางทีปัญหามันเกิดจากสิ่งแวดล้อมขณะทำด้วยเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกนะครับ
ถูกต้องใช่ครับ
โอเคครับ ก็นี่ก็จะเป็นคำแนะนำจากพี่เจิ้นนะครับที่ได้ลองทำแล้ว
ครับผม
แล้วก็ได้ข่าวว่าพี่เจิ้นก็มีบทบาทในการเป็นโค้ชให้กับกลุ่มนักธุรกิจเกินหมายด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเราเราก็เลยแบบอยากจะแชร์ตรงนี้ว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะบางครั้งการที่เราไปมองความสำเร็จของเขาเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลัง
นะครับ อืม อืม อื
ต้นทุนชีวิตคนเรามันไม่เท่ากันนะครับ
ครับ
บางคนอย่างที่บอกว่า ยกตัวอย่างแพนกวินอิชาบู
ครับ
เป็นพี่พี่เขาถือว่าเป็นเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาดีพี่ชอบนะ
อืม
เขายังบอกเลยการเริ่มร้านอาหารเขาอะ เขาเริ่มที่หนึ่งล้านห้าแสนบาท
อืม
ซึ่งถ้าพูดตรงๆคือน้อยมากกับการเริ่มทำธุรกิจ
ในสเกลที่เขาเห็นในปัจจุบันที่เราเห็นเขาแบบนี้
แต่ถ้า ถูกถือว่าน้อยมากแต่เป็นคนเดียวที่กล้าพูดว่าผมเริ่มหนึ่งแสนหนึ่งล้านห้าแสน
ครับ อืม
แต่หลายๆคนจะออกมาทำบอกเข้าใจว่าร้านแค่นี้เริ่มต้นเงินแสนสองแสนก็พอพี่เลยบอกว่าเงินลงทุนสำคัญ
ครับ
คุณจะทำธุรกิจโดยไม่มีเงินไม่ได้ แล้วคุณต้องรู้ว่าธุรกิจคุณน่ะต้องใช้เงินเท่าไหร่
อืม
นี่สำคัญมากๆนั่นคือสาเหตุที่
ครับ
พี่พี่ก็ยังชื่นชมว่าพี่ต่อเขายอมรับว่าเฮ้ยเงินล้านห้าบางคนพนักงานเงินเดือนมองโอ้เงินล้านห้าจะทำธุรกิจเออทั้งชีวิตถูกไหมครับแต่ว่าเขาก็เก็บสะสมเงินมา
ไม่ทำแล้วมั้งทั้งชีวิต อืม
ถ้าวันนั้นเขาไม่ได้เริ่มล้านห้าเริ่มที่สองแสน อาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้เพราะว่า เงินมันไม่ถึง
อ่าจุดไฟไม่ติดนะครับเชื้อเพลิงน้อยไปหน่อย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคือถ้าเรามีความสนใจหรืออยากจะทำจริงๆครับขั้นแรกเลยต้องอดทนเก็บ
ครับ
ถ้าเรามี passion จริงๆอ่ะต้องเก็บเงินก่อน สองเราศึกษาเราจะรู้ได้ยังไงว่าธุรกิจนั้นใช้เงินเท่าไหร่นะครับเราลองจำลองขึ้นมาเลยว่าสมมุติเราจะเปิดร้านค่าเช่าเราสามารถไปถามได้นี่ไม่มีต้นทุนผมต้องการจะเช่านี้เท่าไหร่
อืม อืม
ค่าออกแบบร้านเท่าไหร่ค่าวัตถุดิบเท่าไหร่ค่าแรงคนเท่าไหร่ต้องใช้คนกี่คนพวกนี้ถ้าเราทำการบ้านมาดีเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเดือนนึงต้องใช้เท่าไหร่
อืม ครับ
ต้องใช้เงินเท่าไหร่เรา convert มาเป็นเงินก้อนตรงนั้นปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าโอ้ฉันต้องมีเงินเท่านี้นะมันอาจจะไม่ใช่เป็นร้อยร้อยล้านเพราะอย่างพี่ยกตัวอย่างนะครับเวลาจะทำธุรกิจคือไม่อยากพูดเรื่องความเป็นจริงให้ฟังเพราะเดี๋ยวจะท้อกันหมด
อืม
เอส เอ็ม อี บางคนอยากจะทำขนมขาย
อืม
มาจ้างพี่ โอ อี เอ็ม อยากจะเริ่มที่ไม่กี่
อืม
ไม่กี่
อ่ะน้อยๆเบา
อ่าพันสองพันซอง ราคาเงินลงทุนหมื่นสองหมื่นนะครับแต่มีความฝันที่อยากจะขายได้แบบเถ้าแก่น้อย
ๆอืม
เป็นหมื่นหมื่นล้านเป็นพันล้านพี่จะบอกว่าคุณฝันได้แต่การที่ทำให้ตามฝันเนี่ยมันยากมากเพราะเวลาอย่างยกตัวอย่าง ซี พี ลงเงินนะครับทำโปรเจกต์หนึ่งยกตัวอย่างล่าสุดเลยออกมาของ Rio งบประมาณสองร้อยล้าน ต่อขนมอย่างเดียว แต่คุณจะลง สองหมื่น คุณจะเอาอะไรไปสู้เขา
แล้วกะว่าจะชนะในวันหนึ่ง
ใช่คือมันคือคือพอพูดความเป็นจริงมันน่าเศร้านะ
ครับ
แต่อย่างที่บอกว่า กับการคุณเก็บเงินสองล้านเขามีสองร้อยล้านนะสองล้านเป็นจุดที่พร้อมพอ
อืม อืม
ค่าทำขนมสมมติทำขนม ค่าผลิตห้าหกแสน
อืม
การตลาดเฉพาะกลุ่มอีกล้านหนึ่ง
อืม
มันอาจจะเกิดได้
ตราบใดที่คุณเป็นปลาฉลาด
ถูก มันอาจจะใช้เงินจากสองล้านสู้กับสองร้อยล้านได้
อื
แต่ถ้าสองหมื่น
ม
เลยเนี่ย คุณยังไม่พร้อมจริงๆ
ครับ
นี่คือความแตกต่างที่ทำไมเราถึงบอกว่าการเข้าใจเรื่องการเงินหรืองบสำคัญมากๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มธุรกิจเนี่ย เราก็ต้องให้ความสำคัญในหลายๆเรื่องนะครับ ไม่ใช่ว่าเรามี passion อย่างเดียวแล้วอยากจะทำได้ เราลงไปทำ
โอเคครับ
เพราะฉะนั้น การเก็บเงิน การอดออมก็เป็น passion อย่างหนึ่งที่เราต้องทำให้ได้
ครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปก็คือว่าไม่ต้องมีให้มากขนาดนั้นก็ได้แต่ต้องมีให้พร้อม
ถูกต้อง
นะครับถึงจะทำสำเร็จได้และที่สำคัญก็คือจงเป็นปลาที่ฉลาดไม่ว่าสนามนั้นจะเจอปลาใหญ่หรือปลาเล็กคุณจะเป็นจ่าฝูงได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
ครับผม
The Race Ocean ก็ขอขอบคุณพี่เจิ้นด้วยนะครับสำหรับข้อมูลดีๆนะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ